เคยได้ยินคนเขาเถียงกันไหมครับว่าเงินมันซื้อความสุขได้หรือไม่ได้กันแน่ ผมเองก็เคยมีคำถามนี้อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ถามตัวเองอยู่บ่อยมากตลอดเส้นทางที่ทำงานหาเงินลงทุนต่อยอดมา เมื่อผมมาลองคิดดูดีๆแล้วนะครับผมค้นพบว่าความสุขที่แท้จริง มันไม่ใช่เงินนะ แต่มันคืออิสรภาพต่างหากเพียงแต่ว่าการจะไปถึงอิสรภาพตรงนั้นได้ มันต้องใช้เงินแค่นั้นเอง คุณลองคิดดูดิพอเอาเข้าจริงๆแล้วนะสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราจริงๆนะครับมันมีแค่3ขาเองนะขาที่ 1 คือสุขภาพที่ดี 2 ความสัมพันธ์ที่ดี และ 3 ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง หรือความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมีคุณค่า จริงๆมันแค่ 3 ขานี้แล้วมันแค่ 3 อย่างนี้เลยด้วยซ้ำนะที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย มันไม่ใช่เงินด้วยซ้ำอ่ะใช่ไหมเพียงแต่ว่าการจะมี 3 อย่างนี้มันต้องใช้เงินเท่านั้นเอง อยากจะมีสุขภาพที่ดี อาหารดีๆ ก็ต้องใช้เงิน อุปกรณ์ออกกำลังกายฟิตเนสเครื่องกรองอากาศใช่ไหมเตียงนุ่มๆสบายๆเก้าอี้โต๊ะทำงานสุขภาพอะไรพวกนี้มันก็ต้องใช้เงิน อยากมีความสัมพันธ์ดีๆก็อาจจะต้องเอาใจใส่กันบ้าง ให้เวลากันบ้าง มีการซื้อของขวัญให้มีการพาไปเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หรืออย่างน้อยในความสัมพันธ์นั้นก็ต้องไม่พากันลำบากต้องมีคุณภาพชีวิตที่โอเค ซึ่งมันต้องใช้เงินใช่ไหมส่วนความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมีคุณค่า ความรู้สึกภาคภูมิใจในการสร้างคุณค่าให้คนอื่น ตรงเนี้ยมันก็แล้วแต่ว่าคุณทำอะไรใช่ไหมบางอย่างมันก็ต้องใช้ต้นทุน หรือบางอย่างมันอาจจะมีคุณค่าแต่มันได้เงินน้อย คุณก็ต้องมีเงินมากมายระดับหนึ่งก่อนถึงจะสามารถทำอะไรแบบนั้นได้ฟรีๆโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน พอมาลองคิดแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจสมการของความสุข เข้าใจสิ่งที่เราทุกคนกำลังโหยหากันแบบจริง ๆ มากขึ้นนะ ที่เราขยันทำงานหาเงิน กดดันตัวเองให้ประหยัดลงทุนเยอะๆ หารายได้เสริม 1 2 3 4 ต่างๆ นานา มีการตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเกษียณให้เร็วที่สุดใช่ไหมคนสมัยก่อนอยากจะเกษียณ 60 พอมาคุยกับคนรุ่นใหม่สัก 40 50 เขาก็ไม่อยากทำงานกันละเขาอยากเกษียณไปใช้ชีวิต ซึ่งไอ้เทรนด์ของการที่คนอยากเกษียณกันเร็วขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเริ่มรู้แล้วว่าความสุขจริง ๆ มันไม่ใช่เงิน แต่มันคืออิสระในการตื่นมาแล้วจะทำอะไรก็ได้ จะไปเที่ยวตอนไหนก็ได้ที่อยากไป อยากจะสั่งอะไรก็ได้ที่อยากสั่ง ตื่นมาแล้วสามารถเลือกได้ว่าวันนี้จะทำอะไรหรือจะไม่ทำอะไรก็ได้ ความรู้สึกเป็นอิสระต่างหากครับคือคำตอบ การได้เป็นเจ้านายของชีวิตตัวเองแบบ 100%ไม่มีระบบไม่มีองค์กรหรือไม่มีผู้คนมาบังคับมาควบคุมชีวิตเรา นี่ต่างหากคือความสุขที่แท้จริง เราทำงานหนักเราเก็บเงินเราหารายได้เสริมเราลงทุนต่อยอด เหมือนกับว่าเรากำลังโหยหาเงิน แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่เราโหยหากันคืออิสรภาพต่างหากเพียงแต่ว่าเรารู้ดีว่าในโลกแห่งความเป็นจริง การจะทำอะไรแบบนั้นได้ การจะมีอิสรภาพในการเลือกทุกอย่างในชีวิตได้ขนาดนั้น เราต้องมีเงินมากในระดับหนึ่งก่อนใช่ไหมครับอย่างน้อยก็ต้องมากพอที่จะเลิกกังวลเรื่องการเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องทำงานกันต่อไปเนี่ยแหละเราก็ต้องเก็บเงินกันต่อไปเนี่ยแหละไม่ใช่ว่าพอความสุขไม่ใช่เงินแล้วเราจะหยุดหาเงิน แต่เราต้องทำงาน โดยที่อย่าเผลอเข้าใจผิดว่าฉันกำลังวิ่งตามเงิน แต่ต้องบอกตัวเองว่าเรากำลังวิ่งตามอิสรภาพต่างหากแต่ถึงแม้ว่าเราจะยังต้องทำงานเก็บเงินกันต่อไปเพื่ออิสรภาพทางการเงินนะแต่ก็อย่าลืมว่าคุณต้องหาความสุขระหว่างทางด้วย เพราะยังไงหัวข้อหลักที่เราคุยกันในวันนี้คือความสุขใช่ไหมคุณอาจจะยังไม่ได้มีเงินมากพอที่จะมีอิสระในทุกเรื่องขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องขังตัวเองอยู่ในกรงล้อทำตัวเป็นหนูถีบจักรทำงานงกๆไปวันๆอย่างเดียวแล้วค่อยมีความสุขตอนท้ายที่รวยแล้ว มันไม่จำเป็นครับตอนที่คุณยังไม่มีอิสรภาพทางการเงินขนาดนั้น สิ่งที่คุณทำได้คือ เริ่มมองหาอิสรภาพในชีวิตที่มีตอนนี้ก่อน คุณอาจจะยังไม่ได้มีอิสระมากพอที่จะสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่อยากซื้อ ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่อยากไปเที่ยวตอนไหนก็ได้ที่อยากเที่ยว แต่สังเกตชีวิตตัวเองดูซิว่าตอนนี้ฉันมีอิสระอะไรบ้าง ที่ทำงานของคุณอาจจะอนุญาตให้คุณแต่งตัวแบบไหนก็ได้ไปทำงาน นี่ก็เป็นอิสระประเภทนึงที่คุณอาจจะมองข้ามไป หลังจากนี้ทุกครั้งที่คุณเปิดตู้เสื้อผ้าขึ้นมาแต่งตัวไปทำงาน คุณก็จะได้ยินดีกับตัวคุณมากขึ้นว่าอย่างน้อยฉันก็มีอิสระในเรื่องนี้นะ มีอิสระในการเลือกเสื้อผ้าที่จะใส่ทุกวัน นี่ก็ความสุขประเภทหนึ่ง หรือคุณอาจจะมีอิสระในการทำงานที่ไหนก็ได้ work from anywhere ใช่ไหมนี่ก็อิสระประเภทหนึ่งมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ หรือคุณอาจจะมีเวลาวันละ1ชั่วโมงหลังเลิกงานกลับบ้านเพื่อพักผ่อนเพื่อทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำซึ่งคุณได้ใช้มันไปกับการทำอะไรเดิมๆซ้ำๆทุกวันอย่างเช่นการดูซีรีส์การเล่นมือถืออะไรพวกนี้จนคุณลืมไปว่าจริงๆแล้วในเวลานั้นคุณเอาไปทำอะไรก็ได้ คุณมีอิสระมากๆในเวลา1ชั่วโมงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอิสระในการเลือกว่าจะใช้เวลาตรงนั้นไปกับการทำอะไรก็เป็นความสุขประเภทหนึ่งหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มีหนี้สินเลยใช่ไหมบ้านก็ไม่ต้องผ่อนรถก็ไม่ต้องผ่อนบัตรเครดิตก็ไม่มีหนี้การมีอิสระไม่มีพันธะผูกมัดอะไรก็เป็นความสุขเหมือนกันนี่คือพลังของการหัดยินดีกับสิ่งที่มีอยู่มีความสุขกับปัจจุบันบ้างคุณอาจจะยังไม่ได้มีอิสระในชีวิตแบบ 100% ที่ให้ความสุขสุดขีดกับคุณได้แต่อย่างน้อยการลองสังเกตเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันว่าเรามีอิสระในการเลือกอะไรบ้างมันก็ช่วยให้เรารู้สึกดีกับชีวิตเราได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณอยากมีอิสระที่แท้จริงอยากมีความสุขที่แท้จริงในที่สุดคุณก็จะโดนความจริงกระแทกใส่หน้าเข้าสักวันว่าฉันมีอิสระได้มากกว่านี้อีกแม้ว่าการยินดีกับความสุขเล็กๆระหว่างทางแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเป้าหมายปลายทางของคุณคือการมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตฉันอยากจะตัดสินใจได้เองทั้งหมดว่าในหนึ่งวันฉันจะทำอะไรบ้างมันจะมีความจริงอยู่หนึ่งอย่างที่ไม่ว่าใครก็ตามที่อยากไปถึงเป้าหมายนี้ต้องเจอก็คือคุณต้องวางแผนเพื่อที่จะมีอิสรภาพทางการเงินเพราะมันปฏิเสธไม่ได้ต่อไปแล้วครับว่าโลกสมัยนี้มันเป็นโลกทุนนิยมพอสมควรเนาะคุณต้องมีอิสรภาพทางการเงินก่อนแล้วอิสรภาพทางด้านอื่นจะค่อยๆตามมาเองเพราะฉะนั้นการทำงานหนักหาเงินเก็บเงินต่อยอดลงทุนก็เป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่ดีจะมากจะน้อยก็แล้วแต่เป้าหมายแล้วแต่นิยามของแต่ละคนว่าอิสรภาพทางการเงินเป็นยังไงอิสระแค่ไหนคืออิสระที่เราพึงพอใจบางคนอาจจะบอกว่าแค่ฉันสามารถมีไลฟ์สไตล์ระดับหนึ่งแค่กินข้าวข้างทางได้เดินขึ้นห้างได้ทีละครั้ง2ครั้งแล้วเลือกเข้าร้านอะไรก็ได้ที่อยากจะเข้าซื้อของให้กับตัวเองได้เดือนละครั้ง2ครั้งแค่นี้ก็พอใจแล้วบางคนอาจจะบอกว่าโหไลฟ์สไตล์ของฉันนะต้องไปเที่ยวต่างประเทศได้ทันทีที่อยากไปต้องมีรถหรูขับต้องมีของแพงของแบรนด์เนมใช้มันก็แล้วแต่คนว่าเขานิยามคำว่าอิสระคำว่าไลฟ์สไตล์ในฝันแบบไหนเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดลองคิดตามนะปลาที่มันว่ายอยู่ในบ่อเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นอิสระแล้วก็ได้ถ้ามันพอใจในบ่อบ่อนั้นพอใจในการเที่ยวในบ่อบ่อนั้นปลาที่อยู่ในบึงมันก็อาจจะพอใจมากๆรู้สึกว่าตัวเองมีอิสระมากๆเพราะมันพอใจในบึงบึงนั้นส่วนปลาที่อยู่ในมหาสมุทรก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีอิสระแล้วเหมือนกันมีความสุขแล้วเหมือนกันเพราะมันพอใจในมหาสมุทรนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันแล้วแต่คนเลยจริงๆครับแต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าเป้าหมายเรื่องอิสรภาพทางการเงินไม่ว่านิยามของความสำเร็จของคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนพื้นฐานหลักๆทั้งหมดเหมือนกันก็คือการทำงานเพื่อหาเงินแล้วใช้เงินนั้นสะสมสินทรัพย์แล้วใช้สินทรัพย์สร้างความมั่งคั่งแล้วใช้ความมั่งคั่งสร้าง อิสรภาพทางการเงิน นี่คือหน้าตาของเส้นทางสู่อิสรภาพ เส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริงที่ทุกคนจะต้องเจอรวมถึงผมด้วย แต่ก็เช่นเคยครับ ไม่ว่าเราจะขยันแค่ไหนอดออมแค่ไหน ถึงแม้เราจะพูดคำว่าเงินเงินเงินตั้งกี่ครั้ง อย่าเผลอเข้าใจผิดว่าเรากำลังวิ่งไล่ตามเงิน แต่เรากำลังวิ่งไล่ตามอิสรภาพต่างหากเพียงแต่ว่าเราต้องยอมเหนื่อยเพื่อที่จะไปถึงมันแค่นั้นเอง อย่าให้เงินควบคุมเรา อย่าให้งานควบคุมเรา เราต่างหากที่ต้องควบคุมมัน เราต้องควบคุมชีวิตตัวเองให้ได้ ท่องไว้ว่าเหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตรเนี่ยครับคือคอนเซปต์ของอิสรภาพทางการเงิน หลักการง่ายๆเลยนะ ผมจะเล่าให้ฟังแบบไวๆ เพราะหลายคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วจากหนังสือพ่อรวยสอนลูก สิ่งที่คุณต้องทำนะครับ พอคุณทำงานได้เงินมา ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณต้องทำให้ตัวเองมีเงินเก็บ คุณจะเอาไปใช้จ่าย คุณจะมีหนี้สินจะจ่ายหนี้อะไรยังไงก็ได้ แต่ต้องมีเงินเก็บไว้ให้ตัวเองด้วย ต้องออมเงินทุกเดือนไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดีแค่ไหนก็ตาม จะเก็บมากเก็บน้อยช่างมันครับไม่ต้องสนใจ เราเก็บเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง เราเก็บเพื่อเป็นความหวังให้กับเราว่าเรากำลังเข้าใกล้อิสรภาพมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณอาจจะต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสักนิดนึง เพื่อจัดสรรปันส่วนเงินสักหน่อยว่าได้เงินมาจะจับจ่ายใช้สอยไปกับอะไรบ้างจะแบ่งเป็นกี่หมวดจะออมเท่าไหร่อะไรยังไง ซึ่งถ้าใครอยากได้ตัวช่วยนะครับผมก็มีไฟล์ Excel สำหรับบันทึกรายรับรายจ่ายขายอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเผื่อใครจะเอามาใช้ และพอคุณมีเงินเก็บแล้วคุณอาจจะเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนต่อยอด เพื่อให้เงินก้อนนั้นมันทำงานให้กับเรา เพื่อให้เงินมันงอกเงยขึ้นไปเรื่อยๆ ในขณะที่เราทำงานหาเงิน เงินที่เราเก็บไว้ก็ทำงานหาเงินให้กับเราเหมือนกัน เหมือนกับมีตัวช่วยอีกแรงเพื่อทำให้เราเข้าใกล้อิสรภาพทางการเงินได้มากขึ้นเร็วขึ้น มันก็จะทำแบบนี้ครับวนไปเรื่อยๆทำงานเก็บเงินลงทุนทำงานเก็บเงินลงทุน ก็เหมือนกับที่ผมบอกครับสมการมันคือทำงานหาเงินนำเงินไปสะสมสินทรัพย์นำสินทรัพย์ไปสร้างความมั่งคั่ง แล้วนำความมั่งคั่งไปสร้างอิสรภาพ มันจะกลายเป็นแบบนี้ทุกคนครับมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ทำไปเรื่อยๆมันจะไปถึงเส้นชัยได้แน่นอนครับแต่ถ้าอยากให้เร็วทำไงเพิ่มรายได้ครับหารายได้เสริมก็ต้องหาช่องทางทำงานเพิ่มขึ้นรับงานฟรีแลนซ์ก็ได้หาอะไรมาทำก็ได้หาโปรเจกต์มาทำเพิ่มก็ได้เพราะถ้าเงินลงทุนเรามันเยอะขึ้น เวลาโตมันก็โตมากขึ้น แล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นใช่ไหมเงิน 100 บาทโต 5% ก็โตมา 5 บาท เงิน 100,000 บาทโต 5% ก็โตมา 5,000 บาท เงิน 10 ล้านโต 5% ก็โตมา 500,000 โตได้ 5% เท่ากันนะ แต่เรามีเงินมากกว่า เพราะมีรายได้มากกว่า มันก็โตเร็วกว่า แต่สิ่งที่ผมอยากจะเสริมให้เวลาพูดถึงหารายได้เพิ่มนะ เอาจริงๆ ตอนที่คุณเริ่มหารายได้เสริมครับ คุณไม่ต้องคิดเยอะหรอก อะไรที่ทำแล้วได้เงินคุณก็ทำไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากให้คิดเยอะ มันก็คิดเยอะได้เหมือนกัน นั่นก็คือเวลาหารายได้เสริมครับ ลองหารายได้เสริมที่เราสามารถควบคุมเวลาตัวเองได้สักหน่อย งงไหมตามทันไหม คืองานเสริมที่เราอยากจะเสริมเพิ่มเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย ถ้าคุณทำให้งานนั้นมันเป็นงานที่เราควบคุมเวลาตัวเองได้เต็มที่เนี่ย มันจะดีมากๆเลยครับ เพราะอะไร เพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่เรากำลังไล่ตามอยู่คืออะไรครับ อิสรภาพ มันคือการมีอิสระในการควบคุมเวลาตัวเอง งานประจำของคุณอาจจะควบคุมเวลาตัวเองไม่ได้ เพราะคุณมีเวลาเข้างานออกงานชัดเจน หรือบางคนอาจจะโชคดีหน่อยได้งานประจำที่สามารถควบคุมเวลาตัวเองได้ 100% อ่ะแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าคุณมีงานเสริมที่คุณสามารถควบคุมเวลาตัวเองได้ 100% นะ นั่นหมายความว่าคุณมีอิสระเพิ่มขึ้นนิดนึงและ ในอาชีพนั้น อย่างที่ผมทำ YouTube เนี่ยผมก็สามารถเลือกได้ว่าวันนี้จะตื่นมาทำอะไรทำตอนไหนไม่มีใครมาบังคับให้ผมเข้างานกี่โมงออกงานกี่โมงเลิกงานกี่โมงหรือการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินผมก็สามารถวางแผนสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองว่าอาทิตย์นี้จะคุยกี่คนคุยคนละกี่นาทีกี่ชั่วโมงอยากจะหยุดวันไหนบ้างอะไรแบบนี้และอยากรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าถ้าทำได้อยากให้หารายได้เสริมที่ควบคุมเวลาตัวเองได้เพราะในอนาคตครับถ้าเกิดรายได้เสริมของคุณมันเติบโตจนแซงรายได้หลักเมื่อไหร่ในตอนนั้นคุณอาจจะมีทางเลือกในการลาออกจากงานประจำได้แล้วมาทำงานเสริมนี้เต็มตัวแทนทีนี้พอไอ้งานหลักที่คุณควบคุมเวลาตัวเองได้มันออกไปแล้วและคุณมาทำงานที่คุณควบคุมเวลาตัวเองได้อย่างเต็มตัวหมายความว่าในตอนนี้คุณมีอิสระเพิ่มขึ้นแล้วทันใช่ไหมครับเพราะงานหลักของคุณในตอนนี้คุณควบคุมเวลาตัวเองได้และเนี่ยแหละครับคือความสุขก๊อกที่2ที่โผล่ขึ้นมาระหว่างทางแม้ว่าคุณจะยังไม่รวยพอที่จะมีอิสรภาพทางการเงินก็ตามแค่คุณได้สวิชมาทำงานที่คุณมีอิสระในการควบคุมเวลาตัวเองอย่าง 100% แค่นี้ผมก็รับประกันว่าคุณจะมีความสุขความสบายใจเพิ่มขึ้นมากๆเลยครับและถ้าคุณมาถึงขั้นนี้ได้แล้วนะก่อนอื่นเลยคือยินดีด้วยครับคุณมาได้ไกลมากๆแต่ตอนนี้เนี่ยแหละครับจุดนี้เนี่ยแหละเป็นจุดที่น่ากลัวและควรระวังมากๆเพราะแม้คุณจะมาได้ไกลมีงานมีธุรกิจที่คุณมีอิสระในการควบคุมเวลาและสร้างรายได้ให้กับคุณได้พอสมควรแล้วแต่จุดนี้ผมเห็นคนตกม้าตายมาเยอะแล้วครับจุดนี้เนี่ยแหละเป็นจุดที่คุณมีโอกาสในการเผลอทำสิ่งที่คุณสร้างมาทั้งหมดพังทลายไปในชั่วพริบตาด้วยคำคำเดียวเลยคือคำว่าขี้เกียจครับสมัยที่คุณทำงานประจำคุณอาจจะมีเวลาเข้างานออกงานชัดเจนใช่ไหมมีนาฬิกามีองค์กรมีบริษัทมีหัวหน้ามาบังคับให้คุณตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปทำงานที่บริษัทคุณมีระบบขององค์กรที่ชัดเจนและก็แข็งแรงในการช่วยสร้างวินัยให้กับคุณแต่ในวันที่คุณเป็นอิสระและมาทำของตัวเองอย่างเต็มตัวนะมันจะไม่มีใครมาบังคับคุณได้อีกคนเดียวที่จะบังคับคุณให้ลุกขึ้นมาทำงานในแต่ละวันได้คือตัวคุณเองมันอาจจะฟังดูดีมากจริงๆนะครับซึ่งมันก็ดีจริงแหละการที่เรามีอิสระไม่มีใครมาบังคับให้เราลุกมาทำงานเราสามารถเลือกได้ทุกวันว่าวันนี้ตื่นมาฉันจะทำงานหรือไม่ทำฉันจะทำอะไรดีฉันจะตื่นกี่โมงดีมันมีอิสระในการเลือกมันก็ดีจริงๆแหละครับแต่สุดท้ายก็อย่าลืมว่าคุณยังไม่ได้มีเงินมากพอที่จะเป็นอิสระขนาดนั้นคุณแค่มีอาชีพที่มีอิสระในการเลือกมากขึ้นแต่คุณยังไม่ได้มีอิสรภาพทางการเงินคุณยังคงต้องทำงานเก็บเงินต่อยอดเงินไปเรื่อยๆเหมือนเดิมผมเคยเห็นหลายคนที่อุตส่าห์มาถึงจุดนี้ได้แล้วนะแต่ก็เผลอทำทุกอย่างพังทลายลงเพราะเมื่อก่อนตอนที่ทำงานประจำมันมีบริษัทมันมีระบบที่ช่วยสร้างวินัยให้กับเราโดยอัตโนมัติพออยู่ๆมาเจออิสระมากขนาดนี้ก็เสียระบบไปหมดเลยขี้เกียจเกินจำเป็นนอนตื่นสายงานการไม่ทำก็ในเมื่อฉันมีอิสระแล้วนี่ฉันเลือกได้นี่ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำอะไรมันเลยทุกวันจนสุดท้ายก็เสียระบบแล้วก็ไปไม่ถึงไหนไปไม่ถึงเป้าหมายมันน่าเสียดายไหมอุตส่าห์มาได้ถึงขนาดนี้แล้วครับอุตส่าห์หาความสุขได้เยอะมากๆมีอิสระเพิ่มขึ้นมากๆแล้วอย่าทำมันพังเลยครับสร้างวินัยสร้างระบบให้กับตัวเองหน่อยไม่มีใครมาบังคับเราก็บังคับตัวเองนี่แหละให้ลุกขึ้นมาทำงานหาเงินอาจจะไม่ต้องเคร่งเหมือนตอนทำงานออฟฟิศก็ได้ว่าต้องตื่นเท่านี้เท่านั้นนะต้องเข้างานตอนนี้เท่านั้นอาจจะไม่ต้องเคร่งขนาดนั้นก็ได้แต่อย่างน้อยก็ให้มันทำงานให้มันขยันให้มันมีรายได้เยอะขึ้นมีการเติบโต มีเงินออมมีการลงทุนต่อยอด เพื่อที่เราจะได้ไปถึงเป้าหมายปลายทางที่ต้องการจริงๆได้ไม่ใช่มาตกม้าตายอยู่แค่นี้ ซึ่งเรื่องของการสร้างวินัยนะครับผมก็เคยเขียนอีบุ๊กเอาไว้เหมือนกัน ชื่อว่าสูตรสำเร็จแห่งการสร้างวินัยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับเพราะเรื่องนี้สำคัญมากๆ อิสรภาพที่ไม่มีวินัย จะทำให้ทุกอย่าง <laughs> พังเละเทะไปหมด ทีนี้เมื่อคุณเริ่มจัดสรรจัดการเวลาตัวเองได้มากขึ้นแล้ว เริ่มมีอิสระในการเลือกเวลามากขึ้นแล้ว อย่าปล่อยให้มันสูญเปล่าครับถึงแม้เมื่อกี้ผมจะบอกว่าคุณต้องมีวินัยในการบังคับตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำงาน แต่ในเมื่อเราบริหารเวลาตัวเองได้เต็มที่ก็จัดสรรเวลาตัวเองให้ดีขึ้นครับแบ่งมันมาทำสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ ด้วยบ้าง แบ่งมันมาใช้เพื่อสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริง ๆ บ้าง นั่นก็คือสุขภาพความสัมพันธ์ และความภาคภูมิใจในตัวเอง แน่นอนว่าคุณยังต้องหาเงินอยู่เหมือนเดิมยังต้องเก็บเงินลงทุนต่อยอดอยู่เหมือนเดิม แต่ก็อย่าเผลอติดกับดักของการจัดสรรเวลาทั้งหมดไปทำงานหาเงิน จนลืมสิ่งอื่นที่สำคัญกับเราจริงๆ เพราะถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะ คนที่เขามีความสุขมากๆเลยเนี่ย ส่วนมากคือคนที่เขามีวินัยในการจัดสรรเวลาตัวเองนะ ไม่เกี่ยวเลยว่าเขาต้องทำงานอิสระหรือว่าทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจ แต่เป็นคนที่มีวินัยในการจัดสรรเวลาตัวเอง คุณอาจจะทำงานประจำก็ได้ แต่ถ้าคุณมีวินัยชัดเจนในการแบ่งเวลาใช่ไหมมีการแบ่งเวลามาดูแลสุขภาพ แบ่งเวลาไปให้ความสัมพันธ์ให้กับครอบครัวให้กับลูกๆ แล้วก็แบ่งเวลามาพัฒนาทักษะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แบบนี้คุณก็มีความสุขมากๆได้เหมือนกัน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญต่อเราจริงๆไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวคุณอยู่ในจุดที่สามารถจัดสรรเวลาตัวเองได้อย่างอิสระแล้ว อย่าลืมจัดสรรเวลาตัวเองมาเพื่อสิ่งเหล่านี้ด้วย สุขภาพ ความสัมพันธ์ และความภาคภูมิใจในตัวเอง ส่วนเงินใช่ไหมเงินนั้นมันสุดยอดมากเลยเงินนี่มันยอดเยี่ยมมาก เพราะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณมีเวลาไปให้สิ่งเหล่านั้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นทำงานต่อไป เก็บเงินต่อไป ลงทุนต่อไปครับ แบ่งเวลาให้ดี หรือถ้าจะให้ดีคุณอาจจะต้องลองคิดหาทางสร้าง passive income ด้วยสักนิดหนึ่งก็ได้ ลองคิดดูว่าคุณจะทำยังไงให้เงินยังไหลเข้ากระเป๋าคุณอยู่ตอนที่คุณนอนหลับ ถ้าคุณทำธุรกิจคุณอาจจะเริ่มสร้างทีมงานเพื่อให้มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณลงทุนคุณอาจจะเริ่มสะสมเงินปันผล หรืออาจจะเริ่มศึกษาเรื่องอสังหาปล่อยเช่า หรือว่าเขียนหนังสือทำเพลงกินค่าลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ก็นับว่าเป็น passive income ได้เหมือนกัน และคุณก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งเงินเก็บทั้ง passive income ทั้งเงินเก็บทั้ง passive income ให้มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น พอถึงจุดหนึ่งที่อะไรแบบนี้มันมากพอที่จะตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการได้แล้ว ตอนนั้นแหละครับ คุณได้มีอิสรภาพทางการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หมายความว่าไง หมายความว่าคุณไม่ต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไปแล้วไงครับ คุณจะทำงานเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณสนุก เป็นสิ่งที่คุณ enjoy คุณมีอิสรภาพด้านเวลา คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะตื่นมาทำอะไร เพราะคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปแล้ว แต่ไม่ว่ายังไงผมเตือนไว้เลยนะ ไม่ว่ายังไงคุณห้ามหยุดทำงานเด็ดขาดนะ คุณต้องหาอะไรทำไม่งั้นคุณเป็นซึมเศร้าแน่นอน เพราะอย่างที่บอกไปครับหนึ่งในแก่นหลักที่สำคัญในชีวิตคือ ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ความรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำนั้นมีคุณค่า เพราะฉะนั้นคุณต้องหาอะไรทำอยู่เสมอครับ ถึงแม้คุณจะรวยจนไม่ต้องทำงานแล้วก็ตาม ไม่งั้นคุณเปื่อยตายแน่ แน่ๆคุณซึมเศร้าแน่ๆถ้าวันอยู่แต่บ้านแล้วก็เที่ยวอย่างเดียวเนี่ยเพียงแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคุณจะไม่ทำงานเพื่อเงินอีกต่อไปแล้วคุณจะทำงานเพราะมันสนุกคุณจะทำงานเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณภาคภูมิใจในตัวเองในเวลานั้นคุณจะสามารถจัดสรรเวลาตัวเองได้เต็มที่ใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตคุณได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความสัมพันธ์ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองและเมื่อเวลาผ่านไปเงินที่คุณสะสมที่คุณลงทุนไว้ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคุณก็จะสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่อยากซื้อกินอะไรก็ได้ที่อยากกินไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่อยากไปผมขอถามคุณหน่อยครับมันฟังดูเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมคุณจะเห็นได้ว่าความสุขที่แท้จริงอาจจะไม่ต้องหรูหราก็ได้หรือถ้าใครอยากจะหรูหราก็ไม่ผิดแต่สิ่งที่สำคัญคือสุขภาพที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองและความรู้สึกมีอิสระในการใช้ชีวิตทั้งหมดนี้ต่างหากคือความสุขที่แท้จริงแต่ผมย้ำอีกทีนึงว่าเงินก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่ดีที่จะพาคนไปถึงจุดนั้นได้แต่แค่อย่าเผลอเข้าใจผิดเด็ดขาดว่าฉันกำลังวิ่งไล่ตามเงินแต่คุณกำลังวิ่งไล่ตามอิสรภาพต่างหากเพื่อที่จะเอาอิสรภาพนั้นมาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตจริงๆอย่างเช่นสุขภาพความสัมพันธ์และความภาคภูมิใจในตัวเองจำไว้ว่าทำงานเพื่อสร้างเงินใช้เงินเพื่อสร้างสินทรัพย์ใช้สินทรัพย์สร้างความมั่งคั่งและใช้ความมั่งคั่งสร้างอิสรภาพเรายังต้องหาเงินแต่เป้าหมายจริงๆของเราไม่ใช่เงินแต่เป็นอิสรภาพต่างหากครับเงินเป็นแค่เครื่องมือและการจะไปถึงตรงนั้นได้นะครับอย่างที่บอกคุณต้องมีวินัยไม่ว่าจะเป็นวินัยในการทำงานวินัยในการเก็บเงินวินัยในการต่อยอดเงินให้งอกเงยวินัยในการยอมมองข้ามความสุขชั่วคราวในวันนี้เพื่อความสุขที่ใหญ่กว่าในวันข้างหน้าวินัยในการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงวินัยในการรักษาความสัมพันธ์ดีๆไว้ในชีวิตวินัยในวันนี้จะทำให้คุณมีอิสระและมีความสุขในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นผมขอย้ำอีกทีนะครับอีบุ๊กสูตรสำเร็จแห่งการสร้างวินัยผมสรุปเรื่องนี้ไว้ให้หมดแล้วครับแบบกระชับเลยจบในเล่มเดียวอ่านวันเดียวก็จบลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปกดสั่งกันได้เลยถ้าชอบคลิปนี้รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมขอนิดนึงไปกดไลค์คลิปนี้แล้วกด Subscribe หน่อยมันจะได้แนะนำเนื้อหาแบบนี้ไปให้คนมากขึ้นคุณภาพชีวิตของผู้คนจะได้พัฒนามากขึ้นแต่ก่อนไปนะครับผมขอฝากนิดนึงใครที่ชอบกดดันตัวเองรู้สึกว่าการพัฒนาตัวเองมันเครียดมันกดดันจังเลยผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้เลยครับคุณอาจจะเห็นแล้วรู้สึกขี้เกียจดูหรืออะไรก็ตามแต่เชื่อผมเถอะคลิกเข้าไปดูและผมรับประกันเลยว่าพอดูจบคุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ส่วนคลิปนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย